อีหลามาแล้วครับผมอีหลามาแล้ว
เบส
ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ พออุ๋งอิ๋งออกมาครับผม พออีหลาออกมาหน้าเวทีก็ต้องเริ่มวุ่นแล้วครับ แม่ปูใกล้โพดเด้อแม่เด้อ
เบียร์ กีตาร์พ
เออเพิ่นสิเหยียบเด้อบัด <laughs> จังซี่ล่ะคันอีหลาออกมาสิเป็นจังซี่เด้อบัดนี้ สิเป็นลักษณะนี้เด้อบัดนี้ <laughs> โอ้ย โทษนะ คุณยายอยู่ไหนนะ
ไอ้กีตาร์
ยาเรา
ทั้งผวังทั้งทุนนะครับเสียงดีดคอร์ดเหมือนสีแห้งกว่าโซโล่นะครับ
อาชิตะไป พ่ออาชิตะ
คอร์ดมันแห้งโพด
นี่ไง
ทั้
นี่ครับ
งสองนะครับ บาลานซ์บ่ได้ คอร์ดมันดีนะครับแจ๊บแจ๊บแจ๊บนี่แห้งกว่าโซโล่ ต้องเป่าเหนือ ใจเย็นครับ
มาแล้วครับมาเลย
นักดนตรี จะเรียกว่าเขาครับ
โอ้ยตาย
บ่มีสัญญาณเลย
เอา
นักดนตรีโอเคครับ
นะครับ พ่อของอิงมากอ่ะประมาณนี้นะครับผม ก็จะเริ่ม เอาครับผม กัน เดี๋ยวให้เราออกมากัน เอา มานี่ไหม
โอเค
พ่อ
โอเคครับ โอเคครับซาวโลครับ
นี่คือบรรยากาศเวลาน้องออกมานะครับผมนี่คือบรรยากาศเวลาน้องออกมา โทษนะครับผม อันนี้พ่ออาชิตะครับผม ครับผมนี่พ่ออาชิตะสุดหล่อครับ เนี่ย เออ
หลงทางมาเด้
นี่
จ้า
อนุญาต check sound นะครับ
เพิ่นยังไงมาถือกเป็นนี่มื้อนี่
นี่เด้อค่ะบ่หาย
เนี่ย คือว่าเก็บขา ก็เลยเอามาให้นวด
เมื่อวานเนี่ย
บ่ต้องนวดให้สิ
ให้ค่อยบ่
เออก็เอามาให้
ลมหนาว
เมื่อวานค่อยไปจัดมา3 ชั่วโมง
อีกแล้ว
แบบนี้วะ
น้องแก้วคงลงคอย
ลองยาผมเบิ่ง
เคยสัญญาให้ไว้จะกลับไปหาคนที่โทน้องพี่คงจะกรวน
เคลื่อนกันประมา เมา มักเดินทางเทศกาล
ลมหนาวพัดมา
แม่นอยู่ ลำบากเนาะ
อีกหน หนาวกระมนหัวใจปวน ยามหนาวมาห่างน้องเจ้าคงมองและคร่ำครวญลมหนาวจะหวน กลับไป ฟ้าเอ่ยโปรดเห็น
ไปติดอยู่แถวไหน
ฟ้าโปรดเป็น
โอ้
พยานให้
เขาเล่นพอดีวันนี้ดิ
ความรักจะไม่โคลนนิรันดรห่วงดวงใจจากเธอไกล
มาช่วงบ่ายแม่นแล้วมาช่วงบ่าย เออ
เพราะจน
ว่าสาใจนั่งกัน
ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว
ว่าสาใจ
น้องแก้วคงลงคอยมน
จะไปตลอด
จากน้องมาสร้างตัวอย่าได้กลัวรักจะบด
นิ้วล็อกก็ได้ นิ้วล็อกแข็งแข็งอยู่แดงเนี่ย ไปท่าเลยหาย
ให้น้องทนหนาวอีกปี
การใช่อ่ะ อยู่ได้ย้อนนี่ครับ
สไตล์เดียวกันนั่นแหละ
แต่
ดากรีบ ดากเริ่มรีบ
ฟ้าเอ่ยโปรดเห็น ฟ้าโปรดเป็น พยานให้ ความรักยังไม่โครนนิรันดรห่วงดวงใจจากเธอไกล เพราะจน ลมหนาวพัดมา อีกแล้ว น้องแก้วคงลงคอยมน จากน้องมาสร้างตัวอย่าได้กลัวรักจะบด ให้น้องทนหนาว อีกปี ตอนนี้เป็นการ check sound อยู่นะครับมื้อนี้เสียงแหบแห้งพี่น้องอากาศร้อนแห้งแห้งเวทีตั้งได้ 3-4 โมงแลง ก็สิลงไหนเอาไปกันต่ออาจารย์เนาะเดี๋ยว check sound อีกหน้าที่ครับ มาฟังเพลงเก่าๆครับ คนงามพี่ตามเฝ้าเจ้าน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัย เดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มมา ดวงใจเหมือนดังโดนมีดกรีดเชือน ตากลมเจ้าคมเหมือนดังคมมีด สบตาเหมือนดังภาพติดบางเตือนแก้มแดงเหมือนดังน้องแทงโดงเถื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้ นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงเยาว์ได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนเพราะกลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจคงไม่มี เวรกรรมคงไม่ทำให้เกิด เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดลามา หนักเบาขอช่วยน้องเยาว์คุ้มค่า ต่างดาวที่นี้ขอมาอยู่ด้วย โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงเยาว์ได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนเพราะกลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม้นวาสนาของพี่